إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا مولانا محمد.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي شرف هذه الأمة فجعلها خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله أحمده تعالى وأشكره على ما أولاه وأشهد أن لا إله إلا الله كتب الخيرية والفلاح للدعاء الخير والإصلاح وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل لواء الدعوة والجهاد والكفاح اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอท่านทั้งหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องครับการอีหม่านการศรัทธาต่อเรานั้นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นส่วนสำคัญและเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่การเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัย และหนึ่งส่วน ที่มีความสำคัญต่อการอีหม่านของเราเลย ก็คือความรักที่เราพึงมีต่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษท่านว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะฮับบะอิลัยยะมินวาลิดิฮิวะวาลิดิฮิวันนาซิอัจมะอีนจะไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง ศรัทธาเขาจะยังไม่สมบูรณ์ กะมาล อิกมาลศรัทธานั้นจะไม่สมบูรณ์จนกว่าเขาจะรักฉัน มากกว่า ลูกหลานมากกว่าบิดามารดาและมากกว่าบรรดามนุษย์ทั้งหมดในโลกดุนยานี้ เพราะฉะนั้นความรักที่เราพึงมีต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงเป็นฮุกูกเป็นสิทธิสำคัญ ที่เราพึงจะต้องเรียนรู้และรู้จัก ใน สิ่งต่างๆของท่าน สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้จักก็คือพระนาม ชื่อ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นมุฮัมมัด อะห์มัด ชื่อต่างๆเหล่านี้ได้นำมาถูกกล่าวขานไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้ถึงความสำคัญก็คือในพระมหาคัมภีร์กุรอานนั้น ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเรียกนบีตรงๆเหมือนกับที่เคยเรียกรอซูลท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนบีนูฮ์ ที่ท่านอัลลอฮฺกล่าวว่ายานูฮ์ยาอิบรอฮีมยามูซายาอีซาแต่ไม่ปรากฏคำกล่าวว่าโอ้มุฮัมมัดเลย กลับเป็นการตักเดชคำบ้างเช่นกุนฮุวัลลอฮ์มุฮัมมัดกุนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแต่ไม่บอกว่ากุนยามุฮัมมัดมันไปตักเดชคำนี้มาว่ากุนกล่าวแล้วบอกว่ายามุฮัมมัดเป็นการตักเดชคำแต่เวลาอัลลอฮ์เรียกโดยตรงนี้เรียกกับท่านลงนั้นเป็นมุสลิมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือยารอซูลุลลอฮ์ ยานบียัลลอฮ์ หรืออับดุลลอฮ์ อับดุลความเป็นเผ่านั่นเรียกด้วยกับตำแหน่งฐานอันดอนอันสูงส่งของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นอุมมะของท่าน สิ่งที่เราพึงรู้พระนามของท่านนั้นมีรายงานในหะดีษบ้างกว่าสิบชื่อบ้างกว่าห้าชื่อ แต่หะดีษต้นหนึ่งที่ผมจะยกมาให้พวกท่านได้ฟังก็คืออินนาลีคอมซะตะอัสมาอะ อานะมุฮัมมัดุน วะอะห์มัดุน วะอานัลมาฮี อัลลซียัมฮุลลอฮุบิกุฟรบิลกุฟร บิยัลกุฟร วะอานัลฮาชิรุอัลลซียุฮชรุนนาสุอะลากอดมีวะอานัลอากิบุ แท้จริงสำหรับฉันนั้นมีพระนามชื่อนามอยู่ห้าชื่อ ชื่อที่แรกคือชื่อมุฮัมมัด มุฮัมมัดุน หมายถึงผู้ที่ถูกสรรเสริญแซ่ซ้องสดุดี ชื่อท่านนบีมุฮัมมัดนั้นบ่งบอกถึงลักษณะว่าท่านนั้นจะเป็นผู้ที่ถูกสรรเสริญแซ่ซ้องสดุดีตราบไปจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ จะต้องมีการกล่าวสดุดีการสรรเสริญท่านการศอลาวาตต่อท่าน ตราบไปจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ เพราะในละหมาดของเราอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด ถ้าขาดตรงนี้ไปละหมาดไม่ซอ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ถ้าการอาซานขาดสองประโยคนี้ไปการอาซานไม่ซอ ในบางมัซฮับอาจจะบอกว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์จำเป็นที่คอเตบต้องกล่าวบนมินบัรด้วยถ้าไม่อ่านคุตบะห์ไม่ซอ เพราะงั้นมุฮัมมัดจะถูกกล่าวและสรรเสริญตลอดไปจนกระทั่งวันกิยามะห์ วะอานะอะห์มะดุน และข้าพเจ้านี้เป็นผู้ที่สรรเสริญมากที่สุด หมายความว่าในภพดุนยานี้จะไม่มีบุคคลใดที่สรรเสริญอัลลอฮ์ได้มากเท่ากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกแล้ว ท่านนบียืนละหมาดอ่านกุรอานจนกระทั่งขาบวมยืนสรรเสริญอัลลอฮ์ได้อ่านหาคัมภีร์กุรอานได้ ไม่มีใครเกินท่านนบีอีกแล้ว ในการที่จะสรรเสริญอัลลอฮ์เพราะงั้นในคัมภีร์เล่มก่อนจึงกล่าวว่าไงยาอาอิสยาอาอิสมุฮุลอะห์มัดเขาจะมาพร้อมกับชื่อของเขาว่าอะห์มัดผู้ที่สรรเสริญอย่างมากมาย วะอานัลมาฮี และข้านั้นเป็นผู้ที่ชื่อว่ามาฮีผู้ซึ่งที่จะถูกลบด้วยกับฉันลบอะไรออกลบกุฟรออกจากบุคคลที่มาศรัทธาต่อฉัน ลบการเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา มาฮีแปลว่าผู้ที่ลบออก คือผู้ที่ถ้าใครศรัทธาต่อฉันการเป็นกุฟรนั้นจะถูกลบออกจากเขา และในมิชกอตในมิในมิสกาในมิสกาแล้วก็มิสกอตุมฟาติฮ์ได้รายงานว่าอันนามาฮีเนี่ยมันยังการงานไปถึงว่า บุคคลใดใครก็ตามที่ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบาปของเขาจะถูกลบออกไปเนื่องจากการที่ปฏิบัติตามท่านนบีนั่นเอง เพราะงั้นบาปต่างๆของเราเนี่ยจะถูกลบออกเรื่องการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นสุนนะห์ท่านนบีบางทีอ่านดุอาก่อนกินข้าวอ่านดุอาหลังกินข้าวบาปเล็กๆเราก็จะทยอยทยอยลบอยู่เพราะเราปฏิบัติตามท่านมาฮีจึงเกิดขึ้นเพราะงั้นนบีเป็นผู้ลบบาปด้วยลบกุฟรด้วยในการที่เราจะต้องดำเนินตามท่าน วะอานะฮาชิ และฉันนั้นคือผู้รวบรวม ผู้ซึ่งที่มนุษย์ทั้งหลายจะถูกรวมไว้อยู่ใต้ภายใต้กอดมัยสองเท้าของฉัน ตรงนี้นักวิชาการตัฟซีรหะดีษออกมาว่า หมายความว่าในวันกิยามะฮ์เนี่ยจะถูกมารวบรวมอยู่ภายใต้ฉันคืออยู่ภายใต้ชะฟาอะห์ของฉัน หรือนักวิชาการบางคนบอกว่ารวบรวมตั้งแต่บนโลกดุนยาแล้วคือรวบรวมไว้อยู่ภายใต้สุนนะตุนนบีอยู่ภายใต้สุนนะของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านนบีนั้นฮาชิรุนนาสจะรวบรวมมนุษย์เอาไว้ให้อยู่ในอีหม่านอยู่ภายใต้การปฏิบัติตามสุนนะของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือปฏิบัติและไปช่วยเหลือท่านเป็นชะฟาอะห์อันยิ่งใหญ่ที่ท่าน รอซูลท่านอื่นไม่ได้ คำว่ากอดไม้ตรงนี้คือไปสยบแทบเท้าท่านคือไปยบอยู่แทบแทบเท้าของการอะไรการช่วยเหลือของท่านในบางทัศนะของนักวิชาการว่าอานันอากิบุ และฉันนั้น คือรอซูลท่านสุดท้าย ที่จะไม่มีอีกแล้วไม่มีนบีอีกแล้วหลังจากฉัน ที่จะไม่มีนบีหลังจากฉันอีกแล้ว ที่บอกว่าไม่มีอะไรเพราะถ้าถามว่านบีเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รัก เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักจริงๆคนรักเนี่ยต้องมาเป็นอันดับแรก ถ้าเรารักใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นต้องมาเป็นลำดับแรกลำดับต้นๆเลยแต่อัลลอฮ์ให้นบีมาเป็นลำดับสุดท้าย รอซูลคนสุดท้ายมาปิด เพราะอะไรพี่น้อง เพราะชะรีอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นชะรีอะห์ที่ไปยกเลิกชะรีอะห์รุ่นก่อนๆและชะรีอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องคงอยู่ตราบไปจนกระทั่งวันกิยามะห์นี่คือฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์วางให้นบีเป็นลำดับสุดท้ายเกียรติที่อัลลอฮ์ให้แก่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนโลกดุนยานี้ช่างมหาศาลเสียเหลือเกินแต่ถ้าไปเทียบกับอาคิเราะห์แล้วเกียรติที่อัลลอฮ์ให้นบีมุฮัมมัดนั้นมันช่างเล็กน้อยเสียเหลือเกินที่อัลลอฮ์ให้แก่นบีมุฮัมมัดสิทธิในการช่วยเหลืออุมมะห์ของท่านในการพาเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัร เพราะงั้นการดีอกดีใจ การขอบคุณต่อเนียมัตที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเกิด มาในฐานะอันดอนคือเป็นอุมมะตุลมุฮัมมัดียะห์ อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันช่างประเสริฐเสียเหลือเกิน มันช่างยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินที่เราได้เกิดมาภายใต้อุมมะห์ของบุคคลที่เป็นอัฟดอลุลมัคลูกอตผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่บรรดามนุษย์ มันช่างดีงามเสียเหลือเกินที่เราได้เกิดมาภายใต้กะลิมอชะฮาดะห์ที่กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ และมันช่างประเสริฐเสียเหลือเกิน ที่เราได้ทำการงานหนึ่งที่อัลลอฮ์ และมาลาอิกะฮ์ก็ทำ อัลลอฮ์ก็ทำ และอัลลอฮ์ก็ให้มาลาอิกะฮ์ทำ และอัลลอฮ์ก็สั่งผู้ศรัทธาให้ทำการงานนั้นคืออะไรพี่น้อง ศอลาวาตท่านนบี ยาอายุฮัลลซีนะอามานู อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอายุฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา แต่ละท่านอาจจะมองว่าการศอลาวาตนบี เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่นักวิชาการหลายท่านการศอลาวาตนบีเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเพราะอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ก็ศอลาวาตและประสาทพรให้ท่านนบีเพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยจงประสาทพรให้ท่านนบีเถิดถึงแม้ว่าวิธีการในการศอลาวาตอาจจะต่างกัน อัลลอฮ์ศอลาวาตพรให้ท่านนบีด้วยกับการยกฐานอันดรของท่านและก็อภัยให้แก่ท่าน มาลาอิกะฮ์ทำหน้าที่ในการขออิสติฆฟาร์นั่นก็คือการศอลาวาตของมาลาอิกะฮ์แต่เรา หรือพวกเรา มัคโลกอย่างพวกเราจะทำการศอลาวาตนบีด้วยการกล่าวอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดหรือจะกล่าวว่า กล่าวอัลลอฮ์ศ็อลลิอะลานบียูฮาฮาซันอุมมียินที่เราได้ยินในคุตบะห์ก็ดีศอลาวาตไหนก็แล้วแต่ที่มีการเขียนขึ้นมาและเป็นการศอลาวาตพาดพิงไปหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการงานที่ประเสริฐยิ่งเป็นการงานที่ดียิ่งพี่น้องครับ ความรักของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีต่ออุมมะห์ของนบีคงไม่ต้องกล่าวแล้วว่าท่านนบีนั้นรักเราเพียงใด ท่านนบีมีความรักเรา มากขนาดใด หนึ่งเหตุการณ์ที่ยกให้ดู ท่านนบีเดินทางอิสรามิอรอจ เพื่อไปรับละหมาด และท่านนบี ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ควรจะไปทำเรื่องน่าละอายต่อหน้าอัลลอฮ์เลย แต่ท่านนบีได้ทำให้พวกเรา ท่านนบีได้ขอลดละหมาด มันเป็นเรื่องที่น่าละอายนะพี่น้องถ้าเราถูกสั่งใช้อย่างหนึ่งแต่เราไปขอลดกับคนที่เขาสั่งมาคนที่เป็นนายในหัวเราเนี่ยแล้วเราไปต่อรองต่อรองซึ่งไม่ต่อรองให้กับตัวเองนะต่อรองให้กับอุมมะห์ของท่าน จนกระทั่งเหลือห้าเวลา และเรา รู้ถึงขนาดนี้แล้วว่านบีนั่นน่ะรักอุมมะห์ของท่านขนาดนี้เราจะรักท่านนบีอย่างไร มุฮับบะห์ที่เป็นฟัรดูมุฮับบะห์ที่เป็นสุนัตความรักที่เป็นภาควาญิบความรักที่เป็นภาคสุนัตได้ถูกเขียนและกลั่นกรองออกมาจากบรรดานักวิชาการมากมายที่จะบังคับที่จะให้เราได้รับรู้ว่าความรักที่เป็นภาคฟัรดูที่เราพึงมีต่อรอซูลุลลอฮ์มีสิ่งใดบ้างความรักที่เป็นภาคสุนัตที่เราพึงมีต่ออัลลอฮ์มีต่อรอซูลุลลอฮ์เป็นอย่างไรบ้างและเกียรติประวัติของท่าน ประวัติศาสตร์ของท่านสิ่งต่างๆนั่นจำเป็นที่มุมินผู้ศรัทธานั้นจะต้องนำมาสู่การศึกษาสู่การเรียนรู้อะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ونورنا ومولانا محمد.
อัลฮัมดุลิลลาฮิลวาฮิดิลอะฮัด อัลลซีลาชะรีกะละฮูฟิลอูลูฮียะติมะอัลคอลิกิลรอซิกิลรอซิกอัลลซีอับอะอับอับอับดะคัลกัลอินซานวะอัตกนะ อัลฟาติกิลรอติกิลอติกิลลซีอัตกนะกุลชัยอินดะนะ ศอนะอัลฎอรินนาฟิอินชาอะฎรอับดุฮูวะอินชาอะนะฟะอะ อะห์มะดุฮูอะห์มะดุฮูอะลามาศรฟมาศรฟะมินัสซูอิดะฟะอะวะอัชกุรุฮูชุกรชุกรันนะชุกรันนัสดาดุบิฮิมินัลค็อยริอัจมะอะวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์ชะฮาดะตันชะฮาดะตันตุกัฟฟิรุตุกัฟฟิรุกุลซัมบินวะตะบิอะฮ์วะอัชฮะดุอันนะซัยยิดนะวะนบีนะมุฮัมมัดอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ศอฮิบิลมะกานะติลมุรตะฟิอะฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนะมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาซัยยิดนะอิบรอฮีมวะอะลาอาลิซัยยิดนะอิบรอฮีมวะบาริกอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนะมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาซัยยิดนะอิบรอฮีมวะอะลาอาลิซัยยิดนะอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัสสลามุอะลัยกะอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีนอัมมาบะดุฟะยาอิบาดัลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واقض الدين عن المدينين والفك وفك أسر المأسورين وأنزل خلاص المسجونين ووسع على عبادك المتقين وتب على وتب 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 على العصاة والمسلمين والمسلمين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما جمعنا في هذه المكان فجمعنا على كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين واهدهم سبل السلام وانصرهم على عدوك وعدوهم يا إله العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جمعتكم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.